เย้ วันนี้ไปเก็บหน่อไม้ได้เยอะเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นหน่อไม้พันธุ์ลายดำในญี่ปุ่นนะคะ นี่สิ หน่อขาวอ้วนตันนะคะ ตันดีมากๆ เลยค่ะทุกคน เราได้มาก็จะมาตัดดินข้างล่างออกเนาะทุกคน นี่หน่อเล็กก็มีนะ หน่อเล็กก็หวานมากเลยนะคะทุกคน นี่ จะมาตัดตรงแข็งๆ ข้างล่างเนาะ แต่ว่าหน่อไม้พันธุ์นี้จะอ่อนนะคะทุกคน ที่แข็งๆ เพราะว่าติดรากเนาะ มาแกะออกก่อนเนาะ อันนี้มันเหมือนเป็นเน่าๆ โอ้ ไม่เน่า อ๋อ ไม่เน่า รอยสับเนาะ มีแต่หน่อสวยๆ ค่ะ เพราะว่าหน่อไม้พันธุ์นี้เพิ่งออกใหม่นะคะทุกคน เพิ่งเกิดใหม่จ้ะ เพิ่งเริ่มออกเนาะ ไอ้ที่ว่าเพนเคยไปเก็บประจำหน่อใหญ่ๆ นั่นเป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ อันนี้อีกพันธุ์นะคะทุกคน อันนี้คนละพันธุ์กันนะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นหน่อคนละพันธุ์กันนะ เนี่ย คนละสายพันธุ์กันเนาะ มันจะมีพันธุ์ลายแล้วก็พันธุ์นี่ แล้วก็มีพันธุ์ใหญ่อีกเนาะ พันธุ์ใหญ่ที่เพนไปขุดตอนแรกๆ ที่ลงคลิปบ่อยๆ อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้ก็อีกพันธุ์หนึ่งนะคะทุกคน คนละพันธุ์กันจ้ะ คนละพันธุ์กันเนาะ ฮัจจัง ดูน้องฮัจจัง ฮัจจังก็อยากรู้อยากเห็นด้วย ถ้าหน่อไม้นางมาดูไวไว ดู ดู กินยังไม่ได้ลูก กินยังไม่ได้ ยังไม่ได้ต้ม นี่ดิน เราก็มาปาดดินออกเนาะทุกคน ปาดดินออกก่อน ปาดดินเราก็ไปทิ้งขยะนะ อยู่ที่นี่ต้องใส่ถุงทิ้งนะคะ ดูดิ แกะออกมาจะขาวอย่างเงี้ยทุกคน กินยังไม่ได้ลูก ไม่ต้องโผล่หน้ามา โผล่มาหน้ามา ขอไม่ได้ กินยังไม่ได้ กินยังไม่ได้ มาก็จะเอาดินออกเนี่ย ขอไม่ได้ เนี่ย ยังไม่ได้ หนูจะมาขโมยเอาไม่ได้ กินยังไม่ได้ไง กินยังไม่ได้ เอ้า หมาน้อยก็เลย โอ้ย จะเฮ็ดคลิปได้บ่ล่ะพี่น้อง ดู แน่ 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 เอาลากลังหมามาไปไหน ไม่เอาไป กินยังไม่ได้ เนี่ย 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 มาลากลังเข้าแล้ว ขวนแท้เนาะ เฮ็ดคลิปนึงดูว่าสิได้แต่ละคลิป หมาน้อยก็มาขวนนะคะทุกคน ทำในบ้านก็ไม่ได้ เขาดูทีวีกันเสียงดังเนาะ โอ้ย จ๋า ไม่ขอ ไม่ขอลูก กินยังไม่ได้ ถ้ากินได้หมาม่าก็ให้กินแล้วลูก อยากกินหน่อไม้หมาน้อย ดูดิ อ่อนงามมากเลย อ่อนอ่อนขาวขาวจ้ะ ขาวมากเลย นี่ นี่ ดูดิ เขาชอบ เขาชอบ กินยังไม่ได้ เดี๋ยวให้หมาม่าต้มก่อนนะ ขอ เนี่ย อันเนี้ย หน่อเนี้ย เป็นหน่อเมื่อวานที่เพนถ่ายลงอะจำได้ไหมทุกคน ถ้าใครดูคลิปเดียวเพนอะหน่อเล็กๆเท่าเนี้ย หน่อยังไม่ถึงฝ่ามือนะ ครึ่งฝ่ามืออะวันนี้ไปขุดดูดิ โหเนี่ย หน่อเนี้ย ตอนแรกโอ้ใช่หน่อที่เราเห็นหรือเปล่ามันก็มีหน่อเดียวเนาะ โอ้ยใหญ่มากเลยทุกคน ไวหน่อไม้เขาจะโตไวนะคะ ทุกคนอย่างเราไปขุดมาแล้วว่าเราขุดหมดแล้วเงี้ยพรุ่งนี้ไปก็เจออีกค่ะ เจออีก เพราะว่าหน่อไม้เขาเกิดทุกวัน เนี่ย ถ้าเราไม่รีบขุดอ่ะโอ้โหแก่ ที่เนี่ยฝนจะดีเนาะหน่อไม้ก็จะโตไวนะคะไม่ค่อยเหมือนบ้านเรานะ บ้านเราโตช้ากว่าอยู่นะเออ อย่างที่เพนเห็นของแม่ก็โตช้ากว่าอยู่นะทุกคน ลบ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 มาม่าจะปาดหน่อไม้ <laughs> ไปบังคลิปไปบังกล้องหมดแล้ว กินยังไม่ได้มาเลี้ยเรียบเรียบเลี้ยเรียบเรียบตรงนี้กินยังไม่ได้โอ้ยดูหน่อนี้ยิ่งสวยทุกคนเนี่ยหน่อนี้สวยมากเลย <laughs> ขอบคุณกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะทุกคน เดี๋ยวทำหน่อไม้ต่อกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วขึ้นขึ้นขึ้นดูดูแกล้งเขาขึ้นขึ้น